เฮ้ยทำไมเรารู้แค่นี้อ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
มันยาวกว่านี้
ยอดมงกุฎไข่มุกเอเชีย
ทำไมเหมือนเราเริ่มต้นแล้วจบเลย ไม่เป็นไรพร้อมไหมครับเดี๋ยวเรามาเช็คความพร้อมอีกหนึ่งทีถ้าผมพูดอะไรให้คุณพูดคำว่า Destiny แล้วเดี๋ยวเขาจะออกมาเจอกันทุกคน ZeeNuNew ZeeNuNew Love your skin หลงรักผิวหลงรัก ขอเสียงดังๆต้อนรับคุณซีและคุณนุนิวครับ
ทำงานเลยนะ
มันได้โดนเธอ
มาแล้ว
ก็ไม่เผลอใจ รอ น่ารักของเธอก็เจอมาแล้วเท่าไหร่ ก็คิดว่าแค่
ใครร้องได้ช่วยร้อง
ก็แค่เรื่องเล็กน้อยแต่เรื่องที่ไม่ชอบแต่มาใกล้ๆก็ดูออก ฉันเป็นรักของเรา ทำไมไม่ให้เธอบอกไม่รู้จะทำไปได้ไง แต่คุณต้องยอมสยบเธอทำเอาใจไม่ค่อยสงบเคยเก่งแค่ไหนสงสัยต้องจบก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองเธอแล้วสงสัยทำไมคนนี้น่ารักจังอยู่ๆก็มองอะไรก็เพลอไปเห็นแต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันหรือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอสักแล้ว
ว่าไงพี่ตูน
ไม่ได้จะคิดเลยสักนิดไม่ได้คิดจะรักเธอไม่ได้ชอบเลยสักนิดไม่ได้คิดว่ารักเลยไม่เคยจะแพ้ใครแต่เธอไม่เหมือนใครก็เลยต้องยอมยอมแสดงไว้เธอเลยคงต้องยอมสยบเธอทำเอาใจไม่ค่อยสงบเคยเก่งแค่ไหนสงสัยต้องจบก็เพราะเธอ อยู่ๆก็มองเธอแล้วสงสัยทำไมคนนี้น่ารักจังอยู่ๆก็มองอะไรก็เพลอไปเห็นเธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันคือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอซะแล้ว
ขอเสียงพระรามสามเลยครับ สุดยอดมาก รอบสุดท้ายแล้วนะช่วยกันร้องเลยนะ
ใจร้องด้วยนะครับ
อ่ะดูมาฝั่งนี้บ้างครับผมพร้อมกัน
อยู่ก็มองกันแล้ว คนนี้น่ารักจัง
มาก
แต่เธออยู่ในนั้นจากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันคือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอสักแล้ว จากเฉยๆไม่เคยจะคิดก็กลายเป็นคิดถึงทุกวันคือว่าตัวฉัน ตกหลุมรักของเธอสักแล้ว